ให้ความเพลิดเพลินสนุกสนาน
ใช
อัน่นี้เพลงให้สาระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งรางวัลพระราชทานอะไรก็ว่าไป
ใช่ค่ะ
ตามสัดส่วนของมันไม่งั้นคนที่ทำงานอย่างจริงจังจริงใจเนี่ยจะหมดกำลังใจในการทำงานต่อ้ไปนะครับคนใหม่ๆขึ้นมาณวันนี้ต่อไปมันจะเสื่อมเรื่องของการตัดสินเพราะว่าณวันนี้เนี่ยพวกใครพวกใครอันนี้อันนี้คือคือภาพที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เหมือนการแข่งขันกีฬาเหมือนกันใครเป็นเจ้าบ้านคนนั้นจะได้รับเหรียญทองมากที่สุด
จะท้อได ใช่ พวกใคร
มันเป็นมันเป็นลักษณะไหนอ่ะเหมือนกับว่าจีนไปแข่งที่จีนจีนต้องได้รับเยอะ ไปแข่งที่ไทยไทยก็ต้องได้รับเยอะกว่าเขาอะไรกัน
อืม
เหมือนเอ่อมันเหมือนพวกใครพวกใครไม่เหมือนเรามันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นอย่างนั้น
ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้น
มันเป็นกระแส
มีเขาบอกว่าให้ทำเพลงเขียนเพลงไปสิที่การแข่งขันกีฬาต่างๆเขามีประกวดให้เงินหกหมื่นเจ็ดหมื่น
ใช่ใช่
แต่เราดูแล้วว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่ารู้แล้ว
รู้แล้ว
เพราะว่ามัน ถ้าเขียนไปมันก็ไม่ได้เพราะว่าพวกใครก็พวกใครกันอีกนะครับ
ถูกค่ะอันนี้
จะดีขนาดไหนก็จะลำบากเพราะต่อไปเนี่ยความเสื่อมเรื่องของการตัดสินมันจะมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีศักดิ์ศรีในการตัดสินแล้วก็กรรมการไม่มีความตรงไปตรงมาเนี่ยความเสื่อมมันก็จะมาแล้วก็จะไม่มีใครนับถือเชื่อถือรางวัลต่างๆที่ได้กันมาในโอกาสต่อไปเนี่ยจะแทบไม่มีค่าอะไรเลย
เราต้องยอมรับ
เพราะว่าทุกคนมองเห็นภาพว่ามองเห็นภาพว่ามันไปซื้อกันมาได้มันไป ช้อนกันมาได้
เปล่าซันกำลังทบทวนดูว่าเมื่อสักครู่เราเริ่มต้นที่เรื่องคุณไก่แมลงสาบเอ๊ะเรามาถึงพิฆเนศ
ไปได้ยังไงเนี่ย
เอ่อคือภาพรวมๆเราก็คุยกันไปนะครับบางทีเรื่องไหนที่มาจ่อมาจ่อคิวเราก็จะคุยตาม
ใช่
<laughs> ที่มันแรงดันมา
นะคะ
เกี่ยวเนื่องกันต่อเนื่องกัน
ก็
แรงดันมา
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า สถานีวิทยุไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสถานีวิทยุชุมชนหรอกค่ะ คือสถานีวิทยุกระแสหลักทั่วไปเนี่ยคืออยากให้คุณเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญของสิ่งที่คุณจะ เผยแพร่ออกไปคุณต้องตระหนักถึงว่าคุณเป็นสื่อ คืออย่างที่ เมื่อสักครู่ได้คุยหลังไมค์ไปแล้วแต่ว่าอยากจะ พูดให้ฟังกับพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่นะคะว่าการเป็นสื่อเนี่ยนะ สมมติว่าน้องโลมาเนี่ยนั่งจัดรายการอยู่ นะเขาเขาอาจจะมีอุปนิสัยอะไรบางอย่างหรือว่าชื่นชอบใครแต่ว่า สมมติว่าศิลปินที่น้องเขาชอบอยู่ในใจแหมชอบมากเลยแต่ไม่ใช่ว่าเวลามาจัดรายการเขาก็จะเปิดแต่เพลงของศิลปินที่เขาชอบ แบบคนเดียวอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ใช่คุณสมบัติของสื่อนะคะแต่ว่าการที่เป็นสื่อเนี่ยนะถ้าเผื่อว่าเรานั่งเป็นสื่อปุ๊บปุ๊บเนี่ยเราจะต้องตระหนักเลยว่า มันจะต้องมีความเป็นกลางอยู่มีความเที่ยงตรงมีความถูกต้องอยู่ด้วยแต่ว่าความเป็นกลางนี้ไม่ได้หมายความว่าคนผิดต้องไปเข้าข้างเขาด้วยนะ <laughs> ไปสมานฉันท์ไม่ใช่นะ
การเมืองแล้วเนี่ย
คนละเรื่องนะ
เหมือนเหมือนเหมือนเราเหมือนเรามาจัดรายการเนี่ยผมผมจัดรายการผมแทบไม่ได้เปิดเพลงผมเลยนะ
อืม
เพราะผมจะพูดมากกว่า
ใช่เราเราจะ
พูดพูดซะมากกว่า
เราจะระมัดระวังระวังมากเพราะว่า โดยเฉพาะที่เผื่อว่าเรา เราเปิดให้มันหลากหลายแล้วก็เพลงที่มีคุณค่าด้วย
อืม
นะคะเรายอมโดนเขาด่าดีกว่าบางคนขอเพลงมาที่เรารู้สึกว่ามันขัดกับเราเราไม่เปิด
ตกลงตกลงเรามาสัมภาษณ์บอลกาฬสินธุ์หรือว่าเราจะมาคุยกันตัวเองเนี่ย
มานั่งฟัง
นะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราเปิดเพลงทิ้งท้ายไว้นะครับแล้วให้บอลคุยกับทางบ้านพี่น้องที่อยู่ที่ชลบุรีสักหน่อยครับ ทักทายกันนะครับ ทักทาย
โอ้ครับก็ ก็รู้สึกยินดีครับที่ได้ มีโอกาสได้ มาเยี่ยมที่นี่ฮะวิทยุชุมชนของที่นี่ฮะ
ครับที่บ้านห้วยขวาง
ครับบ้านดีกว่า
ครับ แล้วก็ยังไงอีกที่บ้านมีไหมวิทยุ
เอ่อถ้าถ้าที่กาฬสินธุ์ก็ก็จะเป็น วิทยุชุมชนก็จะเป็นแบบก็เหมือนทั่วๆไปฮะ
มีโฆษณา
มีโฆษณา
มีไหม
ก็ไปทำตามกระแสก็คือ
เปิดเพลงตามกระแสไป
ว่ายังไงเปิดเพลงตามกระแสตามที่เขาจ้างให้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอ๋อ
อย่างนั้นคิดว่าดีไหมฮะ
ก็อย่างที่ฟังเนื้อสาระก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีอะไร
อือฮึก็เหมือนก็เหมือน
ไม่ไม่ได้อะไรเลยกับการการที่ฟังนอกจากเป็นความบันเทิงนั่นเองที่ได้ฟังเพลง
มีมีแต่ความบันเทิง
ฟังว่าเพลงนี้ฮิตเนาะชอบไม่ชอบดีไม่ดีฟังก็ได้แค่นั้นเอง
อืม
คือไม่ไม่ได้สาระอะไรมากไปกว่านั้น
แต่ว่าข่าวสารก็ไม่ค่อยจะได้อะไรแทบจะไม่รู้เลยต้องไปฟังของ ของวิทยุของไอ้กรมประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
ว่ามีอะไรบ้างแต่ถ้าของชุมชนก็ มันอาจจะแทบไม่เกี่ยวเลยจะเป็นเปิดเพลง
อ๋อ
เปิดเพลงไปขอเพลงกันไปแซวกันไป
ทั่วไปอย่างเงี้ย ใช่ครับ
เน้น
ผ่าน
อย่างนั้น
เน้นเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใครขอเพลงเพลงไหนทั่วไป
แต่แต่ที่นี่ไม่เน้นไม่เน้นเพลงอันดับแรกนี่เรา
ไม่ไม่เน้นขอเพลงด้วย
เราเราเน้นเรื่องธรรมะ
อืม
แล้วก็ปรัชญาแล้วก็สาระแล้วก็มาเพลงนี่เป็นอันดับสี่
อืม
เพลงนี้ไม่ได้เน้นเราจะเน้นเรื่องของธรรมะซะส่วนใหญ่นะครับแล้วปรัชญา
ปรัชญาเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่าสถานีของเรานี่โดดเด่นอีกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะนำคำปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาบันทึกแล้วก็เปิดทุกช่วงเลยค่ะนะอย่างที่ได้ยินเมื่อสักครู่เนี้ยที่เป็นเสียงพี่น้อง
สามเพลงสามเพลงครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยสองเพลงสามเพลงครั้งหนึ่ง
เพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยบางที เนี่ยที่ได้ยินกันอยู่บางทีเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่น้องโลมาได้อ่านแล้วก็บันทึกไปเนี่ยเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนั้นเลย นะคะได้ให้แง่คิดแล้วก็อยากถามคุณบอลนิดนึงอะค่ะว่า นะอย่าง อย่างที่ทราบเนี่ยนะคะคุณบอลก็ติดตามในเรื่องของผลงานของพี่ไก่ นะคะแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นศิลปินอีกหลายๆท่านนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ในฐานะที่มาที่พี่ไก่ก็จะขอ เจาะไปถึงว่าเรื่องของพี่ไก่เนี่ยนะคะก็คือว่าคุณบอลมีความประทับใจอะไรในตัวของเขาหรือว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษ ถึงได้ อยากจะมาพูดคุยมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอันดับแรกคือที่อันดับแรกเลยที่ได้ยินก็คือเนื้อหาของเพลง
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเขาแสดงสดมัน มันมีเอกลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็ชัดเจนในเนื้อหาถ้าเทียบกับ เพลงที่เคยฟังแบบที่เขาเปิดทั่วไปมัน คือมันชัดเจนว่าเขาจะจะให้อะไร เราได้เก็บไปคิด
ค่ะ
ตั้งแต่ชุดตั้งแต่ชุดตั้งแต่คนของประชาชนมาเรื่อยๆจนมาถึงเอ่อ ที่เคยซื้อไอ้กองยาวลูกชาวนาเรื่อยๆตั้งแต่นั้นน่ะไปตามไปซื้อมาหา
กองยาวกองยาวไม่ขายชาติ
เออเรากองยาวไม่ขายชาติตัวนั้น
ใช่ใช่
ไปฟังเมื่อสั้น
อย่างดุเลย
เออ
อันนั้นดุมาก นะคะก็
คือหลายเพลงก็จะจะมีเกร็ดมีแง่คิดอะไรที่ กระตุ้น
คือมันชัดเจนใช่ไหมในในในเพลงเพราะว่าเอ่อ
ใช่ชัดเจนนะ
ก็ มีความมีความประทับใจใน ในเรื่องเหล่านี้เหมือนกันแต่ว่านอกเหนือจากที่มีพี่ไก่แมลงสาบเนี่ยก็ยังมีอีกหลายศิลปินแต่ทีนี้ว่าที่คุณบอลพูดมาเนี่ยคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับภาวะของศิลปินที่ทำงานเพื่อตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเราจะสังเกตง่ายๆเลยค่ะนะคะว่าศิลปินที่มีอุดมการณ์ที่เขาเรียกกันนะคะมีอุดมการณ์แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน นะคะว่าอย่างอย่างเช่นอย่างคุณไก่เนี่ยไปต่อสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อประเทศชาติและประชาธิปไตยอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่จาก การเริ่มต้นตรง พฤษภาสามห้านะหลังจากนั้นเนี่ย พี่ไก่จะมีชื่อติดอยู่แถวหน้าอยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะก็ อย่างน้อยเนี่ยที่คุณบอลกาฬสินธุ์ได้ให้ทัศนะหรือว่า ข้อที่เด่นชัดนะที่จับในตัวตนของความเป็นศิลปินของคุณไก่แมลงสาบได้อันนี้ถือว่า ก็ ตรง ตรงดี <laughs> นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอืมค่ะนะคะก็เห็นในความในความบากบั่นที่อุตส่าห์มานั่งรถแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงธรรมดา <laughs> นะคะแล้วก็พี่ไก่มีอะไรที่จะ พูดกับคุณบอลบ้าง
ก็ก็เนี่ยเพราะว่าคุยกันว่า เอ่ออยากมาตั้งนานแล้วจะมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสมาแล้วก็กำหนดวันมาที่แรกนึกว่ามาจากอาทิตย์ที่แล้วให้เบอร์โทรศัพท์กันทาง
ใช่